มาเบิ่งวิธีเอาท่อลงพี่น้อง แค่เอาลงจั่งใดผู้เดียวก็ลงได้บึ๊บ อืม เจ้าของเฮ็ดคือแตกปูโลด ผมอยู่ในรถนะครับมันล้มข้างนอกผมเข้ามาอยู่ในรถ อึบ ฮะ เฮ็ดง่ายเนาะ อาชีพไผอาชีพมันคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ผมเคยไปเฮ็ดมาแล้วเทื่อหนึ่งอะบาทเดียวตุ๊บบาทเดียวเรียบร้อยเลย ได้สองเปียงบึ๊บอ๋อเขาเหลี่ยมมันลงนี่หว่า อืม มันเฮ็ดง่ายแท้ บึ๊บ อาชีพคนนี่ก็ต่างกันเนาะผู้ได้งานสบายก็สบาย ผู้ได้งานหนักก็จั่งซี้แหล้วพู้นน่ะ ไอ้ทับขา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับเฮ็ดให้เห็นแต่ละ วิถีชีวิตของมนุษย์เราเนาะ ผู้นั่งตากแอร์สบายก็ สบายคักผู้ลำบากก็ลำบากคัก แต่ส่ำนี้ก็บ่ถือว่าลำบากปานใดดอกว่าครับ แต่ผู้เขาเจ้าลำบากกว่านี้ก็มีแต่ว่าโอ้ชีวิตคนนี่ มันบ่เท่าเทียมกันอีหลีเนาะ ผมก็เฮ็ดคลิปแนวนี้ล่ะครับเฮ็ดจะเฮ็ดแบบหลากหลายจักหน่อยเฮ็ดแบบซุแนวเห็นหยังก็ถ่ายไปเพราะ เออ มันก็ ผู้บ่เคยเห็นก็บ่เห็นเนาะผมก็บ่เคยเห็นที่เขาเจ้าเอาลงนี่ก็ได้ผมก็เลยถ่าย ผมนึกว่าต้องมาสี่ห้าคน มันแท้ได้แท้เลาเอาลงผู้เดียวก็ได้ทีแรกนะ บึ๊บ โอ้ถ้าพลาดนี่ก็ ขาหักญ้อนพู้นเดะเนาะพี่น้อง <laughs> ผมนึกว่าเขาเจ้าสิท่าแมคโครเมื่อกี้น่ะเขาเอาลงเลย นั่นน่ะ คิดว่าสิลงจั่งใดเนาะมาสองคนว่ะ มาแท้มันง่ายกว่าที่เราปึ๊บอืม โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่ติดตามเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับ มีหยังแปลกใหม่ผมสินำเสนอในรูปแบบของผมนี่แหละเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ